เพิ่นก็6 โมงถึงมาเนาะ มาอยู่6 โมง
สวัสดีค่ะ
ตอนแรงผมก็บ่าย 3 โมงขี่มาผมจึงมา
ฟาร์มงัวเกาหลีใต้พี่น้อง เบิ่งหัวอาหารทางเทิง
มีแรง แล้วผมที่ได้ไปฟาร์มแพะต่อด้วยนี่ฟาร์มแพะเท่าแก่อยู่นี่ที่ไปให้อาหารแพะต่อด้วยนี่
หัวอาหารใส่ระบบไฮดรอลิก
แค่อยู่ตรง
นี่เลยนี่เป็น
ข่อยคือบ่เห็นว่าตรงนั้น
เลยแยกแยก
โอ้ยเขาที่ใช่เจ้าบ่แม่นเงินเดือน10 ล้านพุ่นติ
อย่างว่าให้ผมบ่จักว่า
เฟียง
ก็ยังใส่เงินอยู่
เอาอันลงหัวบ่ออกอีกนะมีแต่หัวน้อยออกตัวนั้นน่ะ
เออแม่นมันคือมีแต่งัวน้อย
ตอนแรงตอนแรงมันออกตอนแรงผมมามันหายออกแม่นี้
บ่ได้น้องมันบ่จ้ะ
น้องมันผมบ่รู้ว่าเพิ่น เก็บมันให้แม่มันกินเลยน้องมันที่
แก
อ๋อ
คักคนแล้ว
ไปใส่
กับไปบ้านกับแม่ผมก็จะมาเอาแรง
โอ้ยอยู่ใกล้บ้านข่อยข่อยมาเฮ็ดก็ได้ตัวนี่ดิ
ที่ไรบ้าน ขึ้นไปนี่บ่ทำไปยัง
อันมองอันศาลามองเจาะทิ้งขยะนั่น
ไหนโอ้คุณน่ะ
แม่น
ขึ้นไปไกลวะ
บ่ก็ออกไปนี่ก็หน้าฟาร์มนั่น มองศาลานั่นน่ะ
อ๋อ
เลี้ยวขวาขึ้นไปนะ
บ่ สามแยกเลย
ตรงสามแยกเลย
ก็หลังบ้านหลังนั้นน่ะพอออกจากบ้านสามแยกฟาร์มงัวน่ะ
โอ้ยเห็นเจ้าย่างมาทีเลย
แม่นก็โง่มานั่น ก็ออกไป
วันถ้าเพื่อมันได้เก็บขี้กับอย่างนั้น แต่ที่มันได้เก็บขี้
เอองัวก็สิเตะค้างเนอะ
เรียบร้อย
งัวก็สิเตะค้างเลยยาย
แต่สองสาม สองสามผมว่าพ่อเฮ็ดอยู่งาน
เพิ่นให้สองสามสิ
มันไกลสองสองไอ้สองสองก้อน แล้วค่อยทิ้งงานคือ แน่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  เราเกี่ยวธรรมดาหรอก ผมก็ได้แต่ครับอย่างเดียว เราครับเรามาโคไปนี่ หูเล่า งาม เท่าไหร่ก่อนนี้สักกองนะ
20,000
20,000เดี๋ยวที่โอนให้มันมีต่างคนต่างเงินสดไปเขายัง
เพิ่นสิไปใส่
ที่เรารถไป แม่